เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่า ภายใต้แขนอันกำยำของชาวเรานี้ ข้างในมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง นอกจากสิ่งที่เรามองเห็นอยู่นี้ วันนี้เราขอเสนอ หัวข้อ ระบบโครงกระดูก ระบบโครงกระดูกมีหน้าที่พยุงและป้องกันอวัยวะภายในของร่างกาย เป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว กระดูกมนุษย์เต็มวัยจะมี 206 ชิ้น แบ่งได้เป็น 2 ประเภท 1. กระดูกแกน เป็นโครงกระดูกแกนกลาง มีหน้าที่ค้ำจุน ป้องกันอวัยวะภายใน มีทั้งหมด 80 ชิ้น แบ่งออกเป็นกระดูกศีรษะ 29 ชิ้น กระดูกสันหลัง 26 ชิ้น กระดูกซี่โครง 24 ชิ้น และกระดูกอก 1 ชิ้น 2. กระดูกระยาง เป็นกระดูกที่เชื่อมกับกระดูกแกน มีหน้าที่ค้ำจุน และเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว มีทั้งหมด 126 ชิ้น แบ่งได้เป็นกระดูกแขน 64 ชิ้น และกระดูกขา 62 ชิ้น โครงสร้างกระดูก แบ่งได้เป็น 2 ประเภท 1. กระดูกอ่อน เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน มีเซลล์ กระดูกอ่อน สารระหว่างเซลล์ และเส้นใยต่างๆ ได้รับสารอาหารซึมผ่านสารระหว่างเซลล์ ไม่มีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยงกระดูกอ่อน 2. กระดูก เจริญมาจากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันหรือกระดูกอ่อน มีเซลล์กระดูก เส้นใยต่างๆ และสารระหว่างเซลล์ มีผลึกไฮดรอกซีอาพาไทต์ทำให้แข็งแรงมากกว่ากระดูกอ่อน ข้อต่อ เป็นบริเวณที่เชื่อมกันของกระดูก แบ่งได้เป็น 2 ประเภท 1. ข้อต่อที่เคลื่อนไหวไม่ได้ มีหน้าที่ยึดกระดูก ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ อย่างข้อต่อกะโหลกศีรษะ 2. ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้ เป็นข้อต่อที่เชื่อมกระดูก ทำให้เคลื่อนไหวได้ มีหลายรูปแบบ บริเวณข้อต่อมีของเหลวหล่อลื่นไม่ให้กระดูกเสียดสีกัน มีเส้นเอ็น ช่วยยึดกระดูก ความสำคัญของระบบโครงกระดูก ประกอบเป็นโครงสร้างส่วนที่แข็งของร่างกาย เป็นที่รองรับอวัยวะต่างๆของร่างกาย เป็นที่สร้างเม็ดเลือด เป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อ ทำให้เคลื่อนไหวได้ ป้องกันอวัยวะภายในของร่างกาย เป็นที่เก็บและจ่ายแคลเซียม ฟอสเฟต และแมกนีเซียม การสร้างและเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบกระดูก ปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ ปรับท่าทางในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระดูกและข้อต่อ โดยเฉพาะแคลเซียม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้กระดูกแข็งแรง ระวังการเกิดอุบัติเหตุกับกระดูก